วิถีเกษตรพามาดู ล้อสูงยางลมครับ ล้อหน้าเมตรสามสิบห้า ล้อหลัง เมตรแปดสิบครับสำหรับรถไถ แอล สี่ห้า ห้า สี่เจ็ด ห้าศูนย์นะครับ หน้ายางครับหน้ายางแปดนิ้วนะครับ ล้อหน้าล้อหลังนะครับ นี่ครับ ล้อรถไถปกติเราก็แปดนิ้วนะครับผม ประมาณแปดนิ้ว เท่ากับล้อหน้าเดิมๆเราเลยครับล้อหน้าล้อหลังที่เป็นล้อสูงนะครับ กระทะตัวนี้สิบสองมิลตัวนี้เก้ามิลนะครับ ข้อต่อได้ครบหมดทุกอย่างครับใส่แล้วฐานล้อ ขอบนอกนะครับขอบนอกฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้น อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบห้าแล้วก็กลับกระทะได้นะครับผมกลับกระทะก็จะแคบลงนะครับ ก็เข้าร่องมันเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบได้สบายเลยครับ ได้กันเลี้ยวนะครับผมให้น็อตไปด้วยแหวนสปริงไปด้วย เวลาลูกค้าไปก็ถอดตัวเก่าออกแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะได้เต็มเกลียวนะครับ กันเลี้ยวผมก็เจียแต่งให้นะครับเจียมุมให้เพราะว่า มันชิ้นส่วนมันสามชิ้นมาประกอบกันแล้วมันจะบิดจะเบี้ยวหน่อยนึงครับก็เลยต้องเจียแต่งให้ น็อตก็ได้ครบนะครับผม น็อตล้อหน้าล้อหลังนะครับ น็อตกันคายนะครับใครสนใจ ไม่ว่าจะเป็นล้อลม พ่นยาโรตารี่ ผานทำรุ่นอ้อยผานทำรุ่นมัน ยางตันนะครับก็ติดต่อร้านวิถีเกษตรอยู่ตำบลนิคมอำเภอพิมายโคราชนะครับก็ละแวกโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับ